เมื่อร่างกายของคนเรามีการเจริญเติบโตและถดถอยไปตามกาลเวลา อนุมูลอิสระเป็นสาเหตุหลักในการทำลายเซลล์ อวัยวะไปจนถึงระดับ DNA การทำลายของอนุมูลอิสระก่อให้เกิดริ้วรอยที่ทำให้เราดูแก่กว่าวัย และที่แย่ที่สุดคือมันเป็นบ่อกเกิดของโรคร้ายต่างๆ ที่ฆ่าชีวิตมนุษย์นั่นเอง สาเหตุที่ทำให้อนุมูลอิสระในร่างกายเพิ่มมากขึ้นนั้น ก็คือรูปแบบการใช้ชีวิตและสิ่งที่เราพบเจอทุกวัน เช่น มลภาวะ สารเคมี แอลกอฮอล์ ความเครียด อาหารการกิน และยิ่งมีอายุที่มากขึ้น การสะสมอนุมูลอิสระในร่างกายก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น แต่ในทางกลับกัน สารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายกลับลดน้อยลงทุกวินาที บริษัท Success More Being จำกัด จึงได้ร่วมคิดค้นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระที่สูงที่สุด และดีที่สุด โดยการผสมผสานพืชผักผลไม้ 5 สีกว่า 120 ชนิดทั่วโลก ที่ผ่านการดูแลอย่างดี และรอคอยการเก็บเกี่ยวถึง 4 ฤดูกาล เราบรรจงคัดสรรพืชผักผลไม้ที่มีคุณภาพดี และทรงคุณค่าที่สุดในฤดูกาลนั้นๆ ผสานกับน้ำที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุจากต้นน้ำของทะเลสาบสุริยันจันทราที่เก่าแก่กว่า 400 ปี 2 วัตถุดิบที่ทรงคุณค่าจากธรรมชาติผ่านการคัดสรรเป็นอย่างดี เข้าสู่ระบบการสร้างเอนไซม์ SOD ด้วย Biosym Biotic Technology กระบวนการแรก SOD Generation and ORAC Score Creation กระบวนการเปลี่ยนวัตถุดิบให้เป็นเอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระ โดยใช้โปรไบโอติกกว่า 40 สายพันธุ์ และถังไม้สปีชีส์คาเมคายโอริ ไม้เก่าแก่หายากที่มีอายุยืนยาวกว่า 3,000 ปี จากประเทศญี่ปุ่นเป็นระยะเวลา 60 วัน เพื่อให้ได้เอนไซม์ SOD พร้อมกลิ่นและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ กระบวนการที่ 2 Ripening Process ขั้นตอนการ boost ค่า SOD ให้สูงขึ้น ด้วยถังที่ควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระยะเวลาอีก 60 วัน กระบวนการที่ 3 De Alcohol Process ขั้นตอนการ QC เพื่อให้ได้ SOD บริสุทธิ์ปราศจากแอลกอฮอล์ใช้ระยะเวลาอีก 60 วัน ด้วยความพิถีพิถันถึง 180 วัน กับเทคโนโลยีที่เป็นรูปแบบเฉพาะและได้มาตรฐาน ได้มาซึ่งที่สุดของสารต้านอนุมูลอิสระเอนไซม์ SOD ทุกหยดของ SOD มีประสิทธิภาพสูงสุดในการต้านอนุมูลอิสระทุกส่วนในร่างกาย ผลที่ได้คือริ้วรอยที่ลดเลือน คืนความอ่อนเยาว์เพิ่มภูมิต้านทาน และลดความเสี่ยงของการเกิดโรคร้าย เปลี่ยนคุณให้กลายเป็นคนสุขภาพดี SOD ได้รับการรับรองจากแลบประเทศเยอรมัน ว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีค่า SOD และค่า ORAC Score สูงที่สุด SOD for your healthy aging masterpiece product SOD by Success More.